ครับผมวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับคาเมนไรเดอร์กีสร่างสุดยอดกีส 9 นั่นเอง เป็นร่างสุดยอดล่าสุดของคาเมนไรเดอร์ตัวเอกเลยนะครับ มา เรามาดูกันที่ ลักษณะ รูปร่างต่างๆนะครับผมก็จะเห็นเลยนะครับว่าจะเป็นโทนสีขาวนะครับตัดสลับกับสีแดงดวงตาสีเหลืองมีสีเงินแซมบ้างนะครับผมส่วน body เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับผม สูตรด้านในนะ มาเรามาดูที่ส่วนหัวกันเลยนะครับผม ส่วนหัวเนี่ยก็แน่นอนครับสุนัขจิ้งจอกเหมือนเดิมนะ สีหลักสีขาวนะครับผมตัดสลับกับสีแดงดวงตาสีเหลืองนะครับมีเส้นเป็นสีดำนะ สวยสดงดงามเรียบหรูดีนะครับผม อ่ะและเรามาดูกันที่ เกราะ นะครับผมเรามาดูกันที่เกราะ ช่วงเกราะเนี่ยก็จะเกราะหน้าอกเนี่ยก็จะเป็น สีเงินแซมมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัดสลับกับสีแดง พื้นสีพื้นฐานก็จะเป็นสีขาวทั้งตัวนะ ส่วนเกราะไหล่เนี่ยก็จะมีสีเงินแซมนะครับผมที่เป็นลูกกลมๆอะครับนั่นนะครับตรงเกราะไหล่ เส้นสีแดงเหมือนเดิมครับตัดสลับกับสีขาวนั่นเอง มา เรามาดูที่เกราะแขนนะครับผม ก็จะเป็นสีขาวนะครับ พาดผ่านแขน ทั้งเกราะแขนเลยนะครับผม มาจนถึงมือนะ มือเนี่ย ฝ่ามือเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับผม ประมาณนี้นะ เกราะไหล่เนี่ยเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับผมแต่ว่ามันจะบังด้วยท่า action อยู่นะครับผมเพราะว่ารูปนี้มันชัดสุดแล้วนะที่ผมหาได้นะครับ มา เรามาดูที่ตัวอาวุธกันบ้างนะครับไหนๆก็มีอาวุธแล้วอาวุธก็จะเป็นสีขาวตัดสลับกับสีแดงนะครับผม อาวุธเนี่ยก็จะคล้ายกับ ร่างของแมกนัมเลยนะก็จะเป็นปืนนะผมแต่ว่าจะเพิ่มดาบมาด้วยนะ มันก็จะดู เท่ไปอีกแบบนะครับผม มา แล้วเราก็มาดูที่ ลำตัวกันบ้างนะผมเส้นสีขาวพาดผ่านมาจนถึงหน้าท้องนั่นเองก็จะเป็น สัญลักษณ์ครึ่งวงกลมนะครับผมคล้ายๆกับไฟเลยนะเป็นเส้นสีขาวนะครับผม วงกลมสีแดงนะครับผมตัดสลับกับสีขาวนะแล้วก็สีแดงอีกทีนึง ส่วน สูตรด้านในก็จะเป็นสีดำนะครับผม อ่ะเข็มขัด ร่างสุดยอดเนี่ยก็จะเป็น buckle ของกิสไนนั่นเองนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะสุนัขจิ้งจอกเก้าหางนะครับผมสีแดงตัดสลับกับสีขาวนะครับผมเป็นสุนัขจิ้งจอกเลยสวยงามมากครับ แล้วก็ร่างนี้ก็จะมีผ้าคลุมเป็นเก้าหางนั่นเองนะครับผมก็สวยเหมือนกันครับผมเป็นสีขาวตัดสลับกับสีแดงเช่นเคยนะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ เกราะนะครับผมเกราะขานะครับพาดผ่านลงมาจนถึงหัวเข่านั่นเอง ก็จะเป็นสีขาวสีเงินนะครับผมตัดสลับกับสีแดงนั่นเองนะ หลักๆเลยก็จะขาวทั้งหมดนะ ที่เกราะเข่าก็จะเป็นวงกลมนะผมมีสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมสีแดงนะ แล้วก็ลงมาจนถึงเกราะขานะผมก็แน่นอนครับ สีขาวตัดสลับกับสีแดงนะผมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมสีแดงเช่นเคยครับ ก็รู้สึกถึงความเพรียวความไวนะ ที่เกาะขานั่นเองนะ มาจนถึงเท้าครับผมเท้าก็จะเป็นสีขาวนะ ก็ดูเรียบหรู สวยงามครับผม งั้นเรามาพูดเกี่ยวกับร่างนี้กันบ้างนะผมร่างนี้นะครับเป็นร่างสุดยอดของคาเมนไรเดอร์กีสนั่นเอง ความสามารถพิเศษก็คือเหมือน reverse ได้นะผมไม่ว่าจะ อะไรที่มันพังไปแล้วหรือว่าเสียหายไปแล้วเนี่ยสามารถ reverse กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับผมซึ่งเป็น ความสามารถที่เด็ดมากนะครับผมเด็ดดวงจริงๆนะ เป็นร่างสุดยอดที่แบบเรียบหรูสวยงามนะผมดูจากโทนสีอะไรแล้วนะ ส่วนสัญลักษณ์ตรงที่หน้าท้องด้านหลังเข็มขัดเนี่ยก็จะอิงมาจากไฟนะผมคิดว่านะ อันนี้ผมเดามั่วๆนะครับผมก็จะเป็นวงกลมครึ่งวงกลมนั่นเองที่ผมบอกไปนะ สวยสดงดงามจริงๆครับร่างนี้เป็นร่างสุดยอดของคาเมนไรเดอร์ที่น่าประทับใจในยุคเรวะเลยนะ สวยอันดับต้นๆเลยนะผม จริงๆนะ ให้ความรู้สึกแบบเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับผมผสมกับสีขาวสีแดงนะ เป็นแบบเร่าร้อนอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าก็ยังเป็นสีขาวนะครับเป็นแสงสว่างอะไรแบบนี้นะ ความหวังนะ สวยจริงๆครับร่างนี้ไม่มีทิฏฐิด้านดีไซน์เลยนะ ส่วนเนื้อเรื่องที่ออกมาก็ค่อนข้างดีเลยนะผม ไม่ขอ spoil แล้วกันนะไปดูกันเอาเองนะผม ครับก็ประมาณนี้นะใครที่ชอบใจฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผม สำหรับร่างต่อไปไม่ใช่สิ สำหรับไรเดอร์คนต่อไปจะเป็นใครนั้นในคลิปของช่องKornBy2hands เนี่ยติดตามกันให้ดีครับผม และเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ